นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าตอนที่ 27 เข่นฆ่า เขารู้ว่าตนเองกำลังฝัน หากความฝันนั้นช่างเหมือนจริงนัก ลมเหนือพัดผ่านหน้ากากของเขาไปจนไม่รู้สึกถึงความเย็น รออยู่ที่นั่นนานแล้ว สงบนิ่งมาก กระทั่งชีพจรยังเต้นช้ากว่าปกติเล็กน้อย ดวงตะวันเคลื่อนคล้อยผ่านโลกมนุษย์ไป รัตติกาลคืบคลานเข้ามาโจวจื่อชูมองดูสิ่งทั้งหมดนี้ เขาเคยชินกับการแยกตัวออกมานานแล้ว เขารู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะไม่กลายเป็นคนที่มีมโนธรรมและมีความรู้สึก นี่คือการป้องกันตนเองโดยสัญชาตญาณแบบหนึ่ง แค่ทำงานไม่ใช้ความคิดตนเองจึงจะไม่เป็นคนเสียสติ เขาแค่ยกมือข้างที่เปื้อนเลือดจากพื้นคืนบัลลังก์ต้าชิ่งขึ้นมายุครุ่งเรืองนี้เปรียบเสมือนแขนเสื้อกว้างสวยหรู มือข้างนี้ของเขาซ่อนอยู่ในแขนเสื้อนั้นตลอดเวลา ไม่ให้ผู้ใดพบเห็นโดยง่าย จนเมื่อความวุ่นวายจากสงครามและความเน่าเปื่อยผุพังของยุคสมัยนี้ผ่านพ้นไป กระทั่งผู้คนใช้ชีวิตอย่างผาสุก ประวัติศาสตร์พลิกโฉมหน้าใหม่ โจวจื่อซูก้มหน้า ปกติใบหน้าของคนในฝันมักจะเลือนลาง แต่เขากลับเห็นใบหน้าของเด็กหญิงผู้นั้นเหมือนเดิม แม่ นางถูกแม่นมของนางกอดไว้ เด็กหญิงดุจแกะอ่อนแอไร้ที่พึ่ง ขณะแม่นมยังคงปกป้องเด็กผู้หญิงนั้นสุดกำลังหน้าที่ ทว่าใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นบอกเสียงแผ่ว พ่อข้าเป็นคนดี พี่ชายข้าเป็นคนดี ข้าก็เป็นคนดี พวกเราเป็นคนดี ทุกท่านอย่าฆ่าพวกเราเลย เขานึกออกแล้ว นี่คือสมัยที่ฮ่องเต้องค์ก่อนยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เพื่อที่จะโจมตีพรรคพวกขององค์ชายรองเป็นครั้งสุดท้าย เทียนซวงได้รับคำสั่งให้ลอบสังหารตระกูลใต้เท้าเจียง หรือเท้าเจียงเจิงที่ถูกปลดตำแหน่ง ทั้งยังถูกขับไล่ออกจากเมืองหลวง เจียงเสวี่ย ลูกสาวของใต้เท้าเจียง อายุเพียง4 ขวบ เฉลียวฉลาดหัวไวเป็นพิเศษ หากนางมีโอกาสได้เติบใหญ่จะกลายเป็นคนเช่นไรกันนะ โจจูซูรู้สึกได้ถึงมือของตนเองที่ส่งออกไป เสียงกรีดร้องแหลมแหวกฝืนนภาราตรี กระบี่แทงทะลุอกของนาง จากนั้นก็ทะลุร่างของเด็กหญิงคนนั้นไป เขาไม่ได้รู้สึกสะอิดสะเอียนหรือว่าเสียใจด้วยตำแหน่งนั้นที่เห็นมาจนชินชา พวกเขาเป็นคนดี เป็นคนซื่อตรงภักดีแล้วอย่างไรเล่า ใครกำหนดว่าคนดีจะตายอย่างโหดร้ายข้างถนนและสิ้นไร้ทายาทไม่ได้ สักพักก็ได้ยินเสียงถอนใจลอยมาในอากาศอย่างยาวนาน ใครบางคนบอกว่าฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต กลางอกของจือซูซูปวดแปลบขึ้นมาจนต้องลืมตาลุกขึ้นนั่งทันที ครู่ต่อมาเขางอตัวลงช้าๆ กุมหน้าอกกัดฟันแน่น ไม่ให้ตนเองส่งเสียงร้องออกมา นิ้วมือซีดขาวยึดมุมหนึ่งของผ้าห่ม ผมเผ้ากระเซอะกระเซิงสภาพดูไม่จืดความเจ็บปวดดุจหัวใจแตกสลายโถมเข้ามาเป็นระลอก เขาคิดอย่างเหม่อลอย โจวจื่อซู เจ้าคนต่ำช้าเลวทราม เจ้ากำลังจะตายเฉกเช่นเดียวกัน คืนนี้โจวจื่อซูหลับไม่สบาย เวินเค่อสิงหลับไม่สบาย แม้แต่เย่ไป๋อีก็หลับไม่สบายเช่นเดียวกัน เวินเค่อสิงไม่ได้ออกจากห้องแค่นั่งหันหน้าเข้าหาหน้าต่างอย่างเงียบงัน ส่วนกู้เซียงยืนอยู่อีกด้านหนึ่ง เด็กสาวไม่ค่อยรู้หนังสือขนาดเขียนป้ายหลุมศพยังปล่อยไก่เต็มไปหมด นางมีสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังมองท้องฟ้ายามราตรีนอกหน้าต่างที่ไม่ต่างอะไรกับวันก่อนๆ นิ่งเงียบดังโคมไฟหญิงงามอันแสนแปลกประหลาด โคมไฟหญิงงามคือโคมไฟที่มีรูปของหญิงงามเป็นการอุปมาอุปไมยถึงผู้หญิงที่อ่อนแอบอบบาง หน้าต่างไม่ได้ หับลงกลอน ลมเย็นม้วนตัวเข้ามา เลิกมุมเสื้อและผมยาวของกู้เซียงขึ้นทำเอาหนังสือภาพวังวสันต์เล่มหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะน้ำชาส่งเสียงดังพึบพับ เวินเค่อสิงคลี่ยิ้มอย่างผ่อนคลายเต็มที่เอ่ยเสียงเบา ข้ารอมา20 ปีแล้วนะ กู้เซียงมองเขาอย่างเงียบเชียบเห็นความโล่งใจบางอย่างที่นางบอกไม่ถูกผุดขึ้นมาบนใบหน้าชายผู้นี้ ทั้งยังเคลือบแฝงเจือปนไปด้วยรอยยิ้มบ้าคลั่ง ในที่ไร้ซึ่งแสงสว่างค่อนข้างดูไม่เหมือนคน พาลให้นางรู้สึกเคารพยำเกรงโดยไม่รู้ตัว เวินเค่อสิงยื่นมือข้างหนึ่งไปคว้าอากาศ ประหนึ่งจับสายลมที่แทรกผ่านลูกกรงหน้าต่างเข้ามาข้าจะทำให้บนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดมาหยุดข้าได้อีก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีเซียนหรือปีศาจ ข้าจะให้ภูตผีปีศาจเสือสิงห์กระทิงแรดพวกนี้ สิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกมนุษย์เหล่านี้ไสหัวกลับไปยังนรก18ขุมของพวกมัน มืออีกข้างหนึ่งของเขาถือกระดาษแผ่นหนึ่ง สายตาของกู้เซียงจับจ้องกระดาษที่เริ่มเหลืองแผ่นนั้น บนนั้นวาดรูปหน้าผีไว้อย่างคร่าวๆด้วยฝีมืออ่อนหัดเหมือนเส้นขยุกขยิกของเด็กน้อยเวินเค่อสิงจุดเทียน วางกระดาษแผ่นนั้นลงไปจนมันถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านทีละน้อย สีหน้าของชายหนุ่มราวกับกำลังสักการะเทพเทวาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เย่ไป๋อีนอนหลับจนถึงกลางดึกไม่รู้เช่นกันว่าเพราะเหตุใดถึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นจากฝัน แพรคุณตายาและนัยน์ตาเรียวเล็กปราศจากความพร่ามัวอย่างคนเพิ่งตื่น เขายังนอนอยู่บนเตียงยกมือขึ้นช้าๆ ล้วงจี้ซึ่งห้อยอยู่ที่คอออกมาจับเล่น หากมองให้ดีจี้ห้อยคอนั้นทำอย่างวิจิตรบรรจง คือคำสั่งขุนเขาธาราขนาดย่อนี้เอง เย่ไป๋อีหลับตาลงเอ่ยกับตนเอง ชางชิงเอ๋ยข้ามีลางสังหรณ์ไม่ดีอยู่เรื่อยเลย เหตุใดเจ้าถึงไม่อยู่แล้ว เขาคิดโลกใบนี้จะสงบสุขขึ้นมากเลยใช่ไหมหรือไม่ หากไม่มีคำสั่งขุนเขาธารา ไม่มีหุบเขาภูตผี ไม่มีเกร็ดหลิวหลี ไม่มีเทียนสวง วันรุ่งขึ้นนอกจากแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ออกมาต้อนรับคนทุกหมู่เหล่าแล้วก็ยังมีศพด้วย ศพ9ศพถูกโยนไว้ไม่ไกลจากคฤหาสน์สกุลเก่าเรียงล้อมกันเป็นวงกลมตรงกลางเขียนด้วยเลือดเป็นตัวอักษรคำว่าผีมีขนาดกว้างยาว 2-3 จังปิดกั้นถนนทั้งเส้นว่ากันว่าเป็นจุดเดียวกับที่ผีร้ายตนนั้นถูกประหารชีวิตตอนกลางวัน ตอนที่โจจูซูรีบรุดมาถึงก็ระบุฐานะศพกันเกือบหมดแล้วเหล่าผีร้ายยุติธรรมมาก พยายามถัวเฉลี่ยทุกสำนักอย่างเท่าเทียมกันสุดความสามารถ8สำนักรวมสกุลเก่าอีกหนึ่งรวมทั้งสิ้น9ศพ พระนักพรตแม่ชีชายหญิงเด็ก คนเฒ่าคนแก่มีครบหมดทั้งสิ้นศิษย์คนหนึ่งของเกาฉงก็รวมอยู่ในนั้นด้วยโจจูซูจำเขาไม่ค่อยได้แต่จำได้แค่ว่า คนผู้นี้ไม่ได้โดดเด่นเตะตาอย่างเติ้งควนตรงกันข้ามคือเงียบขรึมพูดน้อยเป็นเพียงคนที่คอยช่วยต้อนรับแขกเหรื่อที่มาถึงไม่คุยกับผู้ใดทั้งสิ้นเกาเซียนเหลียนร้องไห้จนเป็นลมไปแล้วส่วนเกาฉงเองก็ไม่มีเวลาจะมาสนใจลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนแค่ให้เติ้งควนคอยอยู่เป็นเพื่อนนางส่วนตนเองก็ไปตรวจดูศพกับฉือมู่ไต้สือทีละศพ บางคนถูกแขวนคอด้วยเส้นด้ายบางคนถูกซัดด้วยฝ่ามือพิฆาตโลหิตบางคนถูกสูบเลือดเนื้อจนแห้งตายบางศพหัวขาดการตายของทุกคนไม่เหมือนกันสักรายโจวจื่อซูได้ยินใครคนหนึ่งที่อยู่ด้านข้างถอนใจแผ่วเบาพลางกล่าวว่า ข่มเหงภูตผีแห่งเขาไข่เขียวออกมากันหมดแล้ว หุบเขาภูตผีแห่งเขาไข่เขียวออกมากันหมดแล้ว เมื่อกี้อ่านไงว่าข่มเหงเนี่ยเขาหันหน้าไปเห็นว่าคนที่กำลังพูดคือเย่ไปอีโจวจื่อซูประหลาดใจที่พบว่าบนหน้านักกินผู้นี้มีความเห็นอกเห็นใจที่ยากจะอธิบายเคลือบอยู่เลือนรางทำให้เขาดูราวกับรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมซึ่งทำมาจากเครื่องเคลือบโจวจื่อซูถามออกไปอย่างประโยคหนึ่งโดยไม่รู้ตัวอะไรหรือเย่ไปอีชำเลืองเขาแวบหนึ่งเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เจ้าหูหนวกหรือโจวจื่อซูจึงหันไปมองเพื่อไม่ให้ตนเองขายหน้าทว่าเย่ไปอี กลับตบไหล่ของเขาเบาๆเอ่ยประหนึ่งคนกันเองว่าคืนนี้เจ้าออกมาหน่อยไปที่ที่หนึ่งกับข้าเสียงนั้นไม่ต่างจากโจวจื่อชูเรียกจางเฉิงหลิงวันก่อนแม้น้ำเสียงจะแตกต่างแต่ให้ผลไม่ผิดแผก โจจูชูตัดสินใจว่าจะไม่สนใจคนเซ่เย่ก่อนที่เขาจะหัดพูดภาษาคนแต่ก็ดันพยักหน้าอย่างอดไม่ได้ พอพยักหน้าเสร็จเขาก็รู้สึกเสียใจอย่างสุดแสนอยากจะเด็ดหัวตนเองนักที่ผ่านหาเรื่องเช่นนี้ใคร่ครวญในใจว่าหากข้าปิดปากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นทายาทของกูเซิงผู้นี้ได้จะทำให้รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือไม่ชั่วขณะนั้นในบรรดากลุ่มคนก็มีผู้ใดไม่รู้เอ่ยขึ้นมาว่าเหตุใดผู้ที่ถูกฆ่าถึงมีแต่คนเหล่านี้โดยปกติคนที่มารวมตัวกันที่นี่ล้วนเป็นคนที่มาเพื่อประณามหุบเขาภูตผีเมื่อวานเหล่าผีร้ายบอดเข้ามาอย่างแนบเนียนขณะที่ทุกคนไม่ได้ระแวดระวังแต่เหตุใดพวกมันจึงเลือกฆ่าคนของสำนักเหล่านี้ผู้ใดที่รู้เรื่องช่วยอธิบายทีว่า หากหุบเขาภูตผีต้องการเป็นศัตรูกับยุทธภพเช่นนั้นหรือ พวกมันคงไม่ได้โง่ขนาดนั้นกระมัง และพวกมันคิดจะทำสิ่งใดกัน หรือ ทุกท่านมีสิ่งใดปิดบังอยู่กันแน่ เกาฉงได้ยินดังนั้นก็ผุดลุกขึ้นร่างกายซูบผอมลงไปถนัดตาดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นัก แถมฝีเท้ายังซวนเซเล็กน้อย เติ้งควนรีบเข้าไปพยุงด้านข้าง หากเกาฉงทำเพียงผลักเขาออกพลางโบกมือ ทอดสายตาออกไปเนิบช้ากวาดมองใบหน้าที่เศร้าระคน คนโกรธแค้นของแปดสำนักใหญ่ก่อนมองไปทางผู้คนที่กำลังกระซิบกระซาบลังเลเหล่านั้น สายตาของเขาคล้ายมีน้ำหนักกดทับเสียงของผู้อื่นให้เงียบลงได้ พวกเขามองบุรุษที่เป็นดั่งตำนานของยุทธภพเกือบ20 ปีผู้นี้ เขามีเส้นผมเป็นสีขาวดอกเลา สีหน้าเคร่งขรึมน่าเคารพยกย่อง ชายสูงวัยค่อยๆอ้าปากพึมพำ นี่คือหนี้เลือด จากนั้นเกาฉงก็ก้มหน้าจ้องศพเก้าศพอยู่เนิ่นนานพลันกระชากเสียงให้ดังขึ้นอีก นี่เลือด นี่เลือดของคฤหาสน์สกุลเก่าของข้า นี่เลือดของทุกพรรคฝ่ายธรรมะชื่อดัง นี่เลือด นี่เลือดของผู้คนในใต้หล้าที่มีมโนธรรมทุกคน ลมหายใจของเขาดูไม่ค่อยสม่ำเสมอ ฉือมู่ไต้ซือที่กุมลูกประคำอยู่ในมือเอ่ยว่า อามิตพุทธ พร้อมกับหลับตางึมงำอยู่คนเดียว คงกำลังปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมเหล่านั้น เติ้งควนมองอาจารย์ที่แก่ง่อมของเขาอย่างเป็นกังวล ท่าทีอยากจะเข้าไปช่วยพยุงอีกฝ่ายแต่ก็รู้สึกว่าเป็นการไม่ควรจึงได้แต่ข่มใจเอาไว้ เกาฉงหลุบตาพักใหญ่ ตอนที่เงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งใบหน้าก็นองไปด้วยน้ำตา เขาชี้ร่างเด็กหนุ่มของคฤหาสน์สกุลเก่าที่ตายไปขณะกล่าวว่า ลูกศิษย์ข้าผู้นี้ไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่เด็กมาฝากตัวเป็นศิษย์ข้าจึงใช้แซ่ของข้าแซ่เกา ชื่อเกาฮุย เป็นคนคุยไม่ค่อยเก่ง เด็กๆพวกนี้จึงข่มเหงเขา ซ้ำยังตั้งชื่อเล่นให้เขาด้วยว่าเป็น เหลาเหมิน เหลาเหมินจากคำว่าเหมินปูจั่วซ่ง หมายถึงปิดปากเงียบไม่พูดไม่จา ท่าทางเขาเหมือนจะยิ้มแต่ก็ยิ้มไม่ออก ศิษย์หญิงหลายคนของคฤหาสน์สกุลเการ้องไห้จนหยุดไม่ได้ เกาฉงชะงักได้พูดต่อ เหลาเหมินของข้าผู้นี้เป็นเด็กดี หลายคนในที่นี่ล้วนเคยเห็นเขามาบ้างแล้ว ถึงจะซึมกระทือและพูดน้อย แต่เขาเป็นเด็กดีโดยแท้หนักเอาเบาสู้ไม่เคยโกรธผู้ใด ที่บ้านเขายังมีย่าอยู่อีกหนึ่งคน แม้ไม่ใช่ย่าแท้ๆ แต่ก็เก็บเขามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ตอนนี้นางอายุ80กว่าแล้ว ตาบอดอีกทั้งหลงลืมจำใครไม่ค่อยได้ แต่ก็ยังพอมีแรงตอบสนองบ้าง โดยเฉพาะตอนที่พบกับเจอกับเกาหุย ทุกท่านช่วยบอกทีว่า จะให้ข้าอธิบายกับนางเช่นไร วีรบุรุษทุกท่าน พวกท่านได้โปรดเถิด ได้โปรดช่วยบอกข้าทีว่าควรจะอ้างสิ่งใด ข้าจึงจะได้ไปอธิบายกับนางได้ถูก ลมอันเยือกเย็นในฤดูใบไม้ร่วงของต้งถิงพัดกระทบต้นไม้ซู่ๆ คลื่นลูกใหญ่ท่วมทะลัก รอบด้านเงียบสงัดจนแทบร้างไร้ผู้คน ชายชราผู้ยิ่งใหญ่อย่างเกาฉงยืนอยู่ตรงกลาง ประสานมือคารวะสอบถามทุกคน ข้าควรจะอธิบายกับหญิงชราท่านนั้นเช่นไรดี แม้แต่เจ้าบ้าเฟิงเสียวเฟิงยังปิดปากเงียบไม่พูดไม่จา มาถึงขั้นนี้ แม้ผู้ใดจะพูดอีกก็ไร้ประโยชน์ นอกจากจะไม่ใช่คนแล้วเดรัจฉานยังเทียบไม่ได้อีกด้วย หวาชิงชงเจ้าสำนักคนใหม่ของไท่ซานเป็นคนแรกที่ร้องออกมาว่า ตราบใดที่ผีบ้าพวกนี้ยังไม่ตายยุทธภพก็ไม่มีวันสงบสุข ต่อไปนี้สำนักไท่ซานของข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของจอมยุทธเก่าโดยไม่อิดเอื้อน ต่อให้อันตรายถึงเพียงใดก็จะต้องแก้แค้นให้เจ้าสำนัก แก้แค้นให้สหายร่วมอุดมการณ์ที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมเหล่านี้ให้ได้ เจ้าสำนักไถซานตายอย่างโหดร้าย ตอนนี้ก็เท่ากับฝูงมังกรไร้ซึ่งจ่าฝูง หวาชิงชงเป็นเด็กหนุ่มอายุ20กว่า อายุน้อยอีกทั้งเลือดร้อน ไม่รู้หรอกว่าการที่ตนเอ่ยออกไปเช่นนี้ หากผู้อื่นจะเงียบต่อไปก็คงไม่เหมาะแล้ว หลายสำนักใหญ่จึงทยอยกันออกมาแสดงจุดยืน ปลายยามอู่ งานศพถูกจัดไว้อย่างยิ่งใหญ่หาได้เปรียบให้เหล่าผู้วายชนม์ภายใต้ความดูแลของเกาฉง ทั่วท้องฟ้าเหนือต้งถิงปกคลุมด้วยบรรยากาศอึมครึมมืดครึ้มรถม้าซึ่งวิ่งกันขวักไขว่คึกคักเมื่อหลายวันก่อนน้อยลงไปตาอย่างกระทันหัน ประหนึ่งเผชิญกับเหล่าศัตรูอันตราย เกาฉงมีความสามารถ ผู้คนที่เดิมปกครองกันอย่างอิสระจู่ๆก็เห็นพ้องต้องการที่จะต่อกรกับคนนอก คืนนั้นหลังจากโจวจื่อซูส่งจางเฉิงหลิงที่แอบหนีออกมาไปแล้วก็ต้องรับแขกที่ไม่ได้เชิญผู้หนึ่ง เย่ไปอี คนผู้นี้แต่งตัวตามสบาย ขนาดกลางดึกก็ยังไม่คิดจะใส่ชุดสีดำอำพรางตัว เขาเคาะหน้าต่างอยู่ข้างนอกเฉกเช่นคนเก่งใจกล้าพร้อมกับกล่าวว่าเจ้า เจ้า นี่ เจ้านี่ ตามเข้ามา ความคิดอยากฆ่าคนปิดปากของโจวจื่อชูยังไม่ทันเกิดขึ้นจริง จะมานึกเสียดายเอาตอนนี้ก็ไม่ทันการแล้ว จึงได้แต่ตามอีกฝ่ายไป เวินเค่อสิงที่อยู่ห้องถัดจากเขาไปได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวนี้นานแล้ว ชายหนุ่มขมวดคิ้วสองมือกอดอก สีหน้าย่ำแย่ยิ่งนัก กู้เซียงห้อยหัวลงมาจากคานหลังคาก่อนหน้านี้ยังหลับตาอยู่ แต่จำต้องตื่นขึ้นมาเพราะเจ้านายทำเสียงดัง นางหาวและค่อยเอ่ยถามเสียงอู้อี้ นายท่านตอนแรกท่านบอกว่าโจฉีผู้นี้มีที่มาลึกลับซับซ้อน ยากจะคาดเดา ตื้นลึกหนาบาง เกรงว่าเขาจะทำเรื่องของท่านเสีย ถึงได้ติดตามเขาไปหลายวัน ไฉนตอนนี้ไม่กลัวเขาทำเสียแผน แถมยังคอยจ้องตามติดเขาอยู่อีกละเจ้าค่ะ ก็ชอบอันนี้เนาะเลยต้องตามไปสิครับ คุณครับ